ทางพระพุทธศาสนาปรากฏยังมหาสถัทธาเลื่อมใสณลานธรรมพระมหาธรรมกายเจดีกับการรวมใจสั่งสมมหากุศลในพิธีตักบาตรฉลองสามเณรบวชใหม่จัดขึ้นเนื่องในวันคุ้มครองโลก22เมษายนพุทธศักราช2566โดยได้รับความเมตตาอย่างสูงจากคณะพระมหาเถรานุเถระและสามเณรกว่า5,000รูป ในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยเมตตาเป็นเนื้อนาบุญยังความปราบรื่มยินดีไปสู่คณะผู้ปกครองและมหาชนทั้งหลายที่เดินทางมาจากทั้งภายในและต่างประเทศภายในงานพุทธบริษัทได้ยังดวงใจให้ใสสว่างด้วยการปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนากลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ให้เป็นประดุจภาชนะทอง เพื่อเตรียมรองรับมหากุศลที่กำลังจะบังเกิดขึ้นในวันแห่งมหาพิติที่ได้มาสั่งสมมหาทานบารมีคณะประธานบุญพิธีได้เป็นผู้แทนนำพุทธศาสนิกชนกล่าวคำถวายพัตตาหารเป็นสังฆทาน ทุกถ้อยคํากลั่นออกมาจากดวงใจที่ใสสว่างด้วยปรารถนาจะทํานุบํารุงพระพุทธศาสนาร่วมกันและในห่วงแห่งมหากุสลท่ามกลางมหาศัทธาของพุทธศาสนิกชนผู้แทนสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทยได้ขึ้นกราวสุนทรพน์ ยังมหาปีติให้ทัพพวีปราบลื้มในดวงใจของพุทธศาสนิกชนที่ได้มีส่วนสำคัญในการเปิดโอกาสให้เยาวชนไทยได้เข้ามาบวชเพื่อขัดเกลากายใจด้วยคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับคารวะพระเีรานุเตราทุกลกูกสวัสดีเพื่อนสามเณร ว่าที่ประโยคเก้าและว่าที่น่ากลัวทุกรูปครับเกิดมาชาตินี้เราควรเป็นสามเณรน,นลูกหลวงพ่อเพราะสามเณรน,นคือผู้ได้โอกาสในการสร้างสมบูรณ์ตั้งแต่เยาว์วัยตวันทำเฝ้าไฟฝันว่าวันหนึ่งเนีนจะถึงหนึ่งพัน ตามเป้าหมายเป็นเนนเชี่ยวจานสมอนเคียงข้างกายเก่งละไม้ทวนรงคู่โยดินพ่ออยากให้ลูกเนนพ่อไปทั่วโลกช่วยดับโศกทุกภัยมาลายสิน้นประกาศธรรมให้ทั่วฟ้าปัตติน ให้โลกได้ลิ้มรสธรรมพระธรรมมาถึงวันนี้สถานที่ก็จำเร็จแต่ภารกิจยังไม่เสร็จดังใจหมายเน้นต้องพันบัวที่วัดพระธรรมกายพ่อจะชื่นใจสบายสมหวังเอย่ย สามเณรคือหน่อเนื้อแห่งพระตถาคตเจ้าและเป็นเนื้อนาบุญอันเลิศแก่พวกเราทั้งหลายจึงนับเป็นบุญลราบอย่างยิ่งที่ในวันนี้ไม่เพียงจะได้ทอดทัศนาสามเณรหนู่ใหญ่ให้เป็นบุญแก่ดวงตาและดวงใจแต่ยังได้โอกาสมาสั่งสมมหาทานอันยิ่งใหญ่กับเหล่ากอแห่งสมณะภาพของสามเณรกว่า5,000รูปที่แปรแถวเข้าสู่พื้นที่ลานดูสงบ เพียบพร้อมด้วยจริยวัตรอันงดงามทุกรูปได้ผ่านการฝึกฝนอบรมตนอย่างถูกต้องตามหลักพุทธวิธีเพื่อเป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐนำความปิติและภาคภูมิใจไปสู่บิดามารดาและหมู่ญาติให้ทุกท่านได้ก้าวสู่ร่มเง,งาแห่งประวรพระพุทธศาสนา ณเบื้องหน้าพระมาหาธรรมกายเจดียงดงามด้วยพลังแห่งศรัทธาที่พร้อมใจเดินทางมาจากทุกสารทิศเพื่อรวมอนุโมทนาในความตั้งใจดีของกุลบุตรผู้ยาววัยที่ตัดสินใจออกบวชเพื่อก้าวตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ใช้วันเวลาในช่วงปิดภาคเรียนก้าวสู่เส้นทางธรรมเพื่อน้อมนำธรรมะมาขัดเกลาจิตใจภาพอนุตงามนี้ เกิดขึ้นได้จากความทุ่มเทเสียสละของผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตรทั้งหลายที่ได้ทุ่มทั้งแรงกายและแรงใจกำลังทรัพย์และกำลังสติปัญญาสืบสารภารกิจเพื่อการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาสร้างแบบแผนอันดีงามให้อนุชนรุ่นหลังได้ก้าวตามสืบไป